ใหม่สุงค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันที่บ้าค่ะพี่น้องเขาจ้างเซงค่ะนี่เขาก็มีเต้านกกในค่ะเนาะเต้าลิบเต้าลิบซาในค่ะ่าพี่น้องเขาค่ะแล้วก็มีอันในเกาะหมอกวันเอฟนอในค่ะแล้วมีเนื้อปิงค่ะเนื้อปิงใหม่มาเอ็มใหม่ใหม่หว่ะใหม่ๆหม่เลยค่ะพี่น้องเขามากินข้าวจ้อวกันค่ะมาค่ะ นะคะไม่ได้กินเขาจ้บน้องสาวออกมาไม่กีเขาจับกันค่ะหนึ่งส้มหกนับปีน้องสาวซื่อนับปีน้อมาปีไหมไม่ยังไม่ยัง

กินเต้นี่ต้องซื้อเหพี่น้องคะซื้อนังจ่ายนังจ่ายก็จ่ายกางมือว่าจ่ายกันหมเอจ่ายนะหวานชื่กินเต้าเลยเหอะหวานเหอะื่อเต้าค่ะชื่อเต้ากินค่ะหวานฮ่าา่มันเป็นทุงจํำคมันเป็นทุ่งจํำแลูกสุกินชอบพี่น้องค่ะ กับเล<ม>ี้ยงุมานอ,อมขุมอิอ่ห,อหวานอาหารมือเทียงเลยค่ะกุก็ถะนองในนค่ะมีเต้าน,นกค่ะพยายามไ้กินพองค่ะแล้วก็หมอกวอนแอบอันวันในะค่ะนะเย,ย่าก็เนยยางเลยค่ะในค่ะ้วยในครั้งก็ดอกไม้ในวันข้าวข้าวกลางวันค่ะมาค่ะกินจ้อมกันอันให้เป็นเปิ้ลหอวไปอย่างก็กไปกมากระทินเยอดกระทิน หมากมักอัดทิ้งอันนี้ดัเกี่ยวในเฟินกับเนี่ยนะเิกับแบแห้งคมอกูก็ทำมั้หูดชื่อว่า้าเดี๋ยวกินห้าก็เหม็ไม่เล่อร่อยวันเดียวในการกูก็มาขากินข้าว้ากันว้าเรียบวานวันเบวานครับาได้กินแค่นาอดีดีตั้งวันกูเมียกหมวันแอบฮอหมาวันแอบฮอว์ปวดไข้หันปวดใจปว้ไข้หคนหนาะมัน มันมันหวานมันเด็กเปิ่นเปิ่นหันทานไปนะชุม่มชิ้นเลย่งตั้งแล้วก็รู้ว่ได้ค่ะกูก็ค่ะมาค่ะก็ในค่ะเดี๋ยวกำเขาลงองย่อค่ะนะเดี๋ยวกำเขารนะ้องว่าอนี้เป็นเตาค่ะเตาหน่อออก,กมาเลยนะจุดเดียกินปอกแรกค่ะไปยาามกินแต่ว่ากำหมาพี่นะอืมอร่อย แงคผมก็แมงคผมแบบขมิ้นเนี่ยก็เป็นหวานเดี่ยอเต้าอกค่ะอาหารมือเทียนะคค่ะกุกข้าวทะเลยค่ะมีเต้าโลค่ะพยายามเลยกินพรค่ะแล้วก็คนที่ขารับเราจิตมากค่ะกินจงวันกำลังขามาโดยปักกีปักกีวัน ในบอกวันห้างกินก็หมกผิดก็เป็นหวยให้ไหนเราไม่ต้องก็เป็นหวยวันตีใจค่ะเนาะเนยอยางหมกวันเอบเต้านวกตีผิดกันนะกูกเกาะไม่แข็งเต้สาตสานันันที่ทีเต้ตาไหรอเปลี่ยนเปละ Chào lấy kim bọc Nước Ăn là lại hả Mà heo cũng Mà heo cũng, mà có cũng Anh Mới mất kiến trắc cái của cô mất hả Mà thích con

เ่องราเได้หมดวันนีกินอ่ะ่กินเด้อม่กินตัว่ะใหญ่ให่จริงจรินี่ห้ไก่เดืนะ่ม่ห่อนี่ห้องไก่เดดเร้างแขกมาอย่าิลนี่อนก็เสี่ยงวนนีมาวานนีซาสี่ยงแซวอ่ะเออไชงข้าวมาค่ะกินข้าวจ้ำกันกินข้ายยำพอค่ะกินเต้านอกแล้วก็เนยยางแล้วก็หมาวันแอบค่ะนักข่ายจิ้มจ้ำกันก็ค่ะ ตองเลยมีสองตั hum, ้งค่ะตั um ้งไหลก็หล uh ุด huh. ด้วยตั้งหลาก็หลุดด้วยค่ะอาหารมื้อเที่ยงเลยค่ะเนาะระหว่างที่ห่อมไรไ่สวนถึงอาคาะตึกไรมือคำว่ามือคำว่ารอบลึกเลยค่ะเนาะมคอวันละวานต้องอะไรอย่างมคือหสใช่่ก็บุคคลสนใจมาแหละักับอะไรกับอะไรจะใส่อะไรกับกับเทียอะไรรต้องบุคคลครอมน้ อ่ะค่ะคุณเขาจ้กันทอบใช้คำามาอะไรค่ะจังพยายามกินค่ะเต้านกค่ะเนี่ะเต้านกค่ะเต้าชาป่ะนี่เต้าเต้านกเต้าชาเต้าชาหนอะเออชาเนี่เต้าชาอย่ยวกออย่างก็หมอวันแอบเนยยางค่ะยางเป็นพวกินเนี่ยนร้างทำพกขายกินะกินอะผู้สูงจำได้ไ อร่อยทอดกับเ้หมงขมของขมอ่ะเราจะลอคอะใช่ม่อย่างผม,ามพีอ่อย่างพีอีกอ่ะอืรับอือพชยัไงพอีต้มต้งเหยืมันต้องข้าเหนียว,วยใช่ไหมนนอสนใจขาเหนียวไมอมาครับความเย็นมาเลยค่ะความเย็นเลยค่ะคข้าวล้วเขาหมูอีเ่ิเต้าเนี่ยแะ อืมกนี่ยนี่มาเขือไปหอคขวานบิลโลนี่บ่กใครช่วยอันไหก็บานอันไหนบานช่วยน่จะช่วยทำไมในไปถ่ายเออในถ่ายสดรู้อืมถ่ายช่วยรันเธอต้องไม่ได้อาหารขัดกลางมาวนแอบกวันปีใจรับลูเปตัดต่อทางช่วย อคอมเมนต์มาล้วต่อกันนะชาตมากจนิงทอดก๊กันกลางวันอนไรก็หวานเจ้านายกัอบอย่างไรก๊อบเต้าใสเต้านัยนะใส่เต้าอ่ะลอหางอีจีนเนาะเหรอเก๊อดื้อในกลงวันนะไม่กํอตังเลยไม่ตังสมันใช่ไหมมันจังเอบื้อพอพอเฮ็ดเจ้านายใส่หนอะอร่อยอ่ะอือ หลนื้มนบะหมฮะเหอจิน่อยนะบะหมหวานบะหวนเอฟนะฮะซื้อใล่ะบอก้าลงมะนะ้าล้งทำไปแล้วกมยใครอไม่คิดค่ะเออมะนงอ๋อมขายเปนตัวกับใครเนี่ยงกับมั่งอ๋อชาบะรอรนง ข้ามาระจอกันเลยข้ามาถึงชัจัากันนี่ก็ก็มนอืมขอมอะเนี่ยขมอ่เลี้ยงมาอ่ะถ้าอามาปนะเนี่ยอ่ะอ๋อองเลี้งมา่นี่ก็สมตำอันที่อันนั้นน่ะย้นนจริงได้ มีขี้ขี้เรใส่น้ำพวกขี้เราใส่น้ำนอยมาคืนวันเีวันห้าสูอ่ะมาแล้วเด็วันปะไอ้ใจจุ่มข้าว่ันอะไรใจจุ่มจินเตานอกอ่ะกเขาหมักไว้เตานอกแล้วก็เตาซานะแล้วก็เนอยางแล้วก็หมอวานแอบมขอหมักอะไรเตาหม้อไกอมาอนี่ยกินนป็นปริ๊ง ป้าค่ะมันได้เป้ากันได้เงินค่าไว้เท่ากันแค่คลิปหน้าค่ะน้องวิน้องขอค่าเลยชิค่าวานเปีใจค่ะ